นางเอกสาวซุปตานะครับ อั้ม พัชราภาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ถูกชาวเน็ตดราม่าเรื่องรีวิวอาหารนะครับพร้อมกับต่อว่าเป็นคนสวยใจดำไม่บริจาคเงินให้โรงพยาบาลสู้โควิดนะครับแต่นางก็คือนางฟ้านะนางก็ตอบกลับไปว่านะครับเธอเองก็ช่วยเหลือคนมาตลอดนะครับแล้วก็มี สลิปโพสต์ขึ้นมาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะว่าคุณอั้มเนี่ยได้บริจาคเงินให้ไปนะครับ และล่าสุดนะครับในคอมเมนต์ IG ของอั้ม พัชราภาเนี่ยก็มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะครับที่เดือดร้อนไม่มีข้าวกินนะครับจากนั้นเนี่ยนางเอกสาวเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าขอที่อยู่ด้วยค่ะซึ่งคอมเมนต์ตอบกลับไปดังกล่าวเนี่ยก็มีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาพิมพ์ขอความช่วยเหลือจากอั้ม พัชราภากันยกใหญ่เลยพูดง่ายๆซึ่งเธอก็อ่านคอมเมนต์และตอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับและบางรายเธอก็ขอให้เปิดเป็น IG สาธารณะนะเพื่อง่ายต่อการช่วยเหลือนะครับหลายคนนะครับเข้ามาชื่นชมในน้ำใจของอั้ม พัชราภานะครับที่ไม่นิ่งดูดายกับคอมเมนต์ที่ขอความช่วยเหลือนะครับแต่บางมุมของชาวเน็ตเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นว่าอยากให้คนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือเนี่ยควรมีความเกรงใจอั้ม พัชราภาบ้างนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยไม่สามารถช่วยได้ทุกคนทุกเคสได้เงินทองที่เธอหามาเนี่ยก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของเธอนะครับและบางคนเนี่ยแนะนำนะครับให้คนที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยให้ไปหาหน่วยงานภาครัฐนะซึ่งก็น่าจะช่วยได้นะซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมาขอบริจาคจากดาราอย่างเดียวนะครับบอกเลยนะครับว่าน้ำใจเธอเนี่ยมีมาเสมอนะครับ แล้วก็มีมิจฉาชีพบางคนนะก็พยายามสร้าง IG ปลอมและสร้างเรื่องราวนะครับเพื่อมาขอความช่วยเหลือว่าตัวเองลำบากนะครับแล้วก็ไปขอบริจาคจากดาราบ้างหรือหน่วยงานนะซึ่งมันก็มีจริงๆนะในเคสแบบนี้นะก็อยากจะให้กลั่นกรองนะแต่อั้มยังไงเนี่ยเขาก็ช่วยเหลืออยู่แล้วนะก็มีหลายๆเคสนะอั้มก็บริจาคแล้วก็ไม่ได้ออกสื่อก็มีนะก็มีหลายเสียงที่ยืนยันนะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่เอาสลิปมาโพสต์ให้ดูว่าเนี่ยอั้มเนี่ยได้บริจาคเงินเข้ากับโรงพยาบาลจริงๆนะครับ แล้วก็มีแฟนคลับของคุณอั้มนะใน IG นะครับก็คอมเมนต์ว่า IG คุณอั้มเนี่ยไม่ใช่มูลนิธินะครับรบกวนให้เกียรติและเกรงใจเธอบ้างนะครับพวกลูกอีช่างขอทั้งหลายนะครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่าเห็นใจคุณอั้มนะครับ และนี่คือคอมเมนต์ที่ได้ขอความช่วยเหลือจากคุณอั้มนะครับสวัสดีค่ะพี่อั้มหนูรบกวนพี่ได้ไหมคะตอนนี้หนูไม่มีงานทำหนูเป็นห่วงลูกข้าวสารที่มีอยู่ก็ใกล้จะหมดแล้ววันนี้เลยต้มมาม่าให้น้องทานนะครับแล้วก็แฮชแท็กนะครับรบกวนพี่ช่วยหนูด้วยนะคะอั้มก็ตอบกลับไปว่าขอที่อยู่ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ตัวอย่างนะที่มีการขอคุณอั้มนะครับขอความช่วยเหลือนะครับซึ่งน่าจะมีอีกเยอะนะครับแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์นะน่าจะเป็นแฟนคลับคุณอั้มเหมือนเดิมนะก็บอกว่ามาขอตังกันเพียบเลยดาราเขาก็ต้องทำมาหากินนะครับเกรงใจเขาบ้างถ้าแห่มาขอกันสักพันคนคุณอั้มเขาไม่ตายหรอแนะนำให้ไปทำเนียบเลยนะก็แนะนำว่าให้ไปหารัฐบาลนะไม่ใช่มาหาดาราแบบนี้นะครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ที่คุณอั้มให้การช่วยเหลือนะครับก็ มีคนคอมเมนต์บอกว่าคุณอ้ำดิฉันดูแลแมว 20 กว่าชีวิตตอนนี้กำลังล่อแร่ขอความกรุณาขอเป็นอาหารแมวนะไม่รับเงินสงสารน้องแมวตัวเองอดไม่เป็นไรแล้วก็ส่งที่อยู่มาให้นะคุณอ้ำก็ตอบกลับไปว่าดีใจด้วยนะคะพี่อ้ำส่งอาหารให้แมวแล้วนะก็ประมาณว่าคุณอ้ำก็ให้การช่วยเหลือไปนะครับน่าจะมีหลายๆเคสแหละที่คุณอ้ำอยากช่วยนะยังไงเนี่ยถ้าอยากช่วยจริงๆเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรนะสำหรับคนที่ไปขอความช่วยเหลือดารานะผ่านคอมเมนต์ IG ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นคุณอ้ำหรือแท็กทรันยูนะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรจริงๆเขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่าหรือว่ามีบางคนเนี่ยที่ไม่ได้เดือดร้อนแล้วก็ไปคอมเมนต์ขอเงินแบบนี้นะครับก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็สามารถกดติดตามทางช่องของเราได้นะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ